สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ สวัสดี FC ยามเช้านะครับ ตอนนี้ที่บ้านของแมงกาบี้เนี่ยนะครับช่วงเช้าอากาศยังหนาวอยู่นะครับทุกท่านนะครับ ต่ำสุดนะครับ วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 13 องศานะครับทุกท่าน ตอนนี้นะครับแมงกาบี้ก็มานั่งนะครับ เขาเรียกว่า ตาก แสงแดดตากไออุ่นนะครับเพราะว่ามันยังรู้สึกหนาวๆอยู่นะครับ ก็ได้กินข้าวเช้าแล้วนะครับทุกท่าน นะครับได้กินข้าวเช้าแล้วนะครับ ได้ฟังข่าวจากกรมอุตุนะครับเขาก็บอกว่า จะหนาวถึงวันที่ 18 มกราคมนะครับ หลังจากวันที่ 19 มกราคมไปแล้วเนี่ยนะครับอากาศก็จะเริ่มอุ่นขึ้น แล้วก็ จะค่อยๆ กลับมาสู่ปกติก็คือฤดูร้อนเพราะว่าประเทศไทยส่วนมากจะ ฤดูร้อนยาวนานกว่า นะครับ ช่วงนี้ยังไงนะครับถ้าอากาศมันยังหนาวเย็นอยู่นะครับ FC ทุกท่าน ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยเนาะ นะครับ ก็อยากให้ FC ทุกๆท่านเนี่ยนะครับ มีสุขภาพที่ดี นะครับไม่อยากให้ เขาเรียกว่า ร่างกายเนี่ยนะครับ ได้รับแบบ อะไรที่มันเจ็บป่วยนะ ไม่อยากให้ FC ไปโรงพยาบาลกัน นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับต้องดูแลรักษาสุขภาพเนาะ หลายท่านอาจจะเจ็บป่วยง่ายนะช่วง ฤดูหนาวหรืออากาศมันเย็นอย่างเงี้ย นะครับบางคนก็เป็นภูมิแพ้อากาศบ้าง ซึ่งผมก็เป็นนะ ตอนที่ผม นะครับตอนนั้นไปตามลิเกเนาะ นะครับ ไปเจอจังหวะที่มันอากาศหนาวเย็นก็เป็นไข้เลยนะครับ เขาเรียกว่าอุณหภูมิร่างกายปรับไม่ทัน ตอนแรกมันยังร้อนอยู่แล้วก็ไปเจอหนาว นะครับ ก็โอเคไม่เป็นไรนะครับ ถ้า FC ไม่เจ็บไม่ไข้เนี่ยก็โอเคเนาะก็ทำให้แบบ เราเนี่ย มีสุขภาพที่ดีอย่างผมเนี่ยตอนนี้ผมก็ภูมิใจแล้วที่แบบว่าผมไม่ได้เจ็บไข้นะ อย่างน้อยผมได้ทำงานนะครับได้ทำงานได้ มาไลฟ์สดทำคลิปให้ FC ได้รับชมกันนะครับ ถึงแม้ว่าการทำคลิปของผมเนี่ยมันไม่ใช่คลิปกระแส นะครับ มันก็ ทำให้นะครับร่างกายของเราเนี่ย นะครับ เขาเรียกว่า มีการทำงานอยู่ นะครับ ผมก็รอจังหวะที่ผมเนี่ยทำงานที่บ้านเสร็จนะครับ แล้วผมก็ จะได้แบบลุยงาน YouTube เต็มตัว นะครับทั้งไลฟ์สดทั้งทำคลิปที่เป็นกระแสนิยมนะครับ หลักๆก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า ถ้าเราไม่พึ่งกระแสก่อนเนี่ยนะครับ มันก็ค่อนข้างยากเหมือนกันในการดันช่องนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องตามกระแสก่อน นะครับ ตัวนี้ก็รู้สึกดีมากครับ ตอนนี้ผมมานั่งตรง ไม้นะครับไม้สักที่ผมได้ทำการ ตัดเอาไว้เพื่อที่จะทำเสากระท่อมนะทุกคนนะ เจ้ามอมก็นอนอยู่ ข้างๆผมนี่แหละนะครับมันนอนอาบแดดด้วยนะฮะ มันก็เข้าไปนอน ในห้องกับผมทุกวันนะ ครับ ก็สงสารมันยุงมันกัดมันนะครับแล้วก็ มันนอนข้างนอกมันก็หนาวอะเนาะ นะครับ ก็โอเคนะครับตอนนั้นมันก็เป็นมันไม่สบายเนาะแล้วก็พามันไป ฉีดยานะครับจนมันดีขึ้นนะครับแล้วก็สบายใจ ก็โอเคเลยครับทุกคนนะครับตอนนี้ผมตัดไม้ออกแล้วก็รู้สึกโล่งแล้วแหละนะครับ จะได้ดูแลทำความสะอาดง่ายๆเพราะว่า ต้นสักอ่ะเบื่ออย่างเดียวครับเบื่อช่วงที่ฤดูผลัดใบ เนี่ยช่วงนี้เป็นฤดูผลัดใบแล้ว ฤดูแล้งอะนะ ไม้สักเวลาที่ เข้าสู่ฤดูแล้งเนี่ยมันก็จะเริ่มใบก็จะเริ่มแก่ก็จะเริ่มร่วงหมดต้นเลยนะ <laughs> จะเป็นไม้เขาเรียกไม้ผลัดใบ ถ้าเป็นไม้ชนิดอื่นไม่ได้เป็นแบบนี้ ไม้ชนิดอื่นแค่ใบไหนที่มันแก่มันก็จะร่วงลงมาค่อยๆร่วงลงมาแต่ไม้สักเนี่ย ถ้ามันร่วงมันร่วงเยอะ นะครับมันร่วงเยอะเลยนะครับ กวาดนี่คือแบบโอ้โหท้อเลยนะร่วงทุกวันก็กวาดทุกวันนะครับผม ตอนนี้ผมก็ ค่อยๆทำไปนะทุกคนเนาะนะครับเพราะปีนี้คือผมตั้งใจที่จะ ดูแลบริเวณบ้านของเราให้ดีนะครับ ทำให้ บ้านน่าอยู่นะครับจัดสรรใหม่ นะครับ เราก็จะมาเริ่มต้นใหม่ในปีนี้นะครับ2568นะครับ ผมถือว่าปีนี้เป็นปีแห่งการเริ่มต้นเนาะทุกคนนะครับ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ เราทำอะไรแล้ว ไม่ให้เดือดร้อนคนอื่นนั่นแหละครับดีที่สุดแล้วครับ ก็ตอนนี้นะครับ เรายังได้สัมผัสอากาศหนาวกันอยู่นะทุกคนนะครับ ยังไงก็เขาเรียกว่า รีบๆสัมผัสครับเดี๋ยวถ้าหน้าหนาวมันหมดไปอ่ะ จะเข้าสู่ฤดูร้อนเนี่ย ต้องรอปีหน้านะถึงจะได้หนาวแบบนี้นะครับ ก็เห็น บางคนเขาก็ไปเที่ยวกันไปเที่ยวตามจุดต่างๆที่ อยู่บนที่สูงอะนะ บางคนไปเนี่ยก็ ติดลบเลยนะองศาเนี่ย นะครับ-3 องศาบ้างอุณหภูมิตัวเดียวบ้างนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าหน้าหนาวเนี่ยคือแบบหนาวจริงๆหนาวสุดๆนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าปีหน้าจะหนาวแบบนี้ไหมอาจจะไม่หนาวแบบนี้ก็ได้ นะครับผมแต่ว่าสมัยก่อนอ่ะ หนาวจริงๆนะ ถ้าย้อนกลับไปตอนที่ ผมยังสมัยเด็กๆอยู่เนาะ ถ้าย้อนกลับไปก็คงจะประมาณ30กว่าปี นะครับ หนาวจริงนะโอ้โหหนาวหนาวปากสั่นเลยควันแบบ พูดออกมานี่ไอความร้อนออกเป็นควันขึ้นมา เขาเรียกไอนะไอความร้อนออกมาจากปากเรา นะครับ ทุกวันนี้มันไม่ค่อยหนาวเนาะเพราะว่ามันร้อน นะครับ เหมือนเขาเรียกว่าป่าถูกทำลายไปเยอะ นะครับเมื่อไม่ค่อยมีป่า มันก็ร้อน นะฮะมันก็ร้อน นี่แหละครับทุกคน ก็ถึงบอกว่า เราก็ต้อง ช่วยกันรักษา นะครับป่าไม้เอาไว้ นะครับ ไม่ให้เขาเรียกว่าป่าไม้ถูกทำลายเยอะมากนะครับ ของผมนี่ยังโชคดีนะครับว่าข้างๆบ้านผมเนี่ย ที่ของอาเนี่ยเขายังมีป่าดั้งเดิมอยู่แต่อาจจะตัดไปบางส่วน แต่ก็ยังพอมีไม้ หลงเหลืออยู่นะครับเอาไว้อาศัยร่มเงา ช่วงหน้าร้อนนะครับ หน้าร้อนๆเนี่ยเราไปหลบใต้ต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ใหญ่ๆมันก็จะ รู้สึกเย็น รู้สึกเย็นนะครับ ปีที่แล้วอ่ะ2567อ่ะนะครับ67อ่ะปี67อ่ะโอ้โห ร้อนมากอะทุกคนร้อนจริงๆอ่ะ ร้อนจนแบบว่าผมเนี่ยต้องไปหลบคาเฟ่อะนะทุกคนนะคือ <laughs> นะครับ พอเริ่มสายๆเนี่ยเริ่มไปคาเฟ่แล้ว <laughs> ก็เปลืองเงินไปเยอะเลยนะทุกคน นะครับ ก็แต่ก่อนบ้านผมยังไม่ได้ติด Wi-Fi ด้วย นะครับ พอไม่ได้ติด Wi-Fi ปุ๊บ ไม่มีเน็ตที่จะโหลดคลิปเนาะก็ต้องไปที่ คาเฟ่นะครับที่ลานกระบือน่ะไปทุกวันจนแบบเจ้าของร้านเนี่ย เขาจำหน้าผมได้เลยนะพนักงานก็จำหน้าผมได้นะครับหลังๆผมไม่ได้ไปเลยนะ ไอ้ที่ผมไม่ได้ไปเลยคือผมเนี่ยครับ ผมติด Wi-Fi แล้วนะครับผมก็เลยไม่ได้ไป นะครับ เพราะว่าเรามี Wi-Fi อยู่ที่บ้านเราถ่ายคลิปหรือเราทำอะไรทำงานอะไรแล้วก็โหลดลงได้เลย นะครับนี่ก็คือข้อดีของการที่ เรามี Wi-Fi นะครับ ก็โอเคเนาะนะครับสำหรับในเช้าวันนี้นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับที่แมงกาบี้ก็ได้ มาทักทาย FC นะครับ เดี๋ยวจะให้ FC ดูเจ้ามอมนะครับ นี่ครับเจ้ามอม นะฮะ มาม แย่ขนมอม <laughs> นี่ครับเจ้ามอมก็นอนอาบแดดอยู่ใกล้ๆผมนี่แหละนะครับ ก็บอกแล้วว่ามันอยู่ใกล้ๆผมนี่แหละ ไอตอนที่โค่นต้นไม้ต้องไล่มันออกไปนะครับเรากลัวไม้จะล้มทับมันนะฮะ มันเคยมาอยู่นะผมก็ไล่มันออกไปนะครับเพราะว่า อันตรายเวลาที่ไม้โค่นนะครับอย่าอยู่ใกล้นะครับ มอมเร็วทักทาย FC หน่อย เร็ว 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 มอมทักทาย FC หน่อยเร็ว ทักทาย FC หน่อย เอาทักทาย FC หน่อยเร็วนี่ นะ เร็ว เร็ว สวัสดี FC เร็ว สวัสดีครับ FC สวัสดีครับต้องขืนใจนะต้องขืนใจ <laughs> อ่ะมองกล้องมองกล้องนี่มอง FC หน่อย เดี๋ยวนี้จะไปส่งของที่ลานกระบือนะ FC นะส่ง ไอ้ไม้นะมีปัญหาอีกแล้วนะครับ ไม้ลอยมีปัญหาอีกแล้วนะครับก็เลยจะต้องเอาไปส่งให้ ส่งเคมอีกแล้วนะครับส่งจนปวดหัว อันนี้ผมใช้ไม้สายนะทุกคนนะครับแมงกะบี้ใช้ไม้สายเอานะครับ อะไรละมอม <laughs> โดนแกล้ง จะมัมโดนแกล้งจนลุกหนีไปแล้วนะครับ โอเคเนาะนะครับ คลิปนี้ก็ ได้มาพูดคุยกับ FC นะครับ เป็นคลิปแรกนะครับ ก็อีกสักพักหนึ่งผมจะขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ออกไปส่งของนะครับที่ลานกระบือเนาะ เพราะว่าที่ผมบอกว่าไมค์ลอยอ่ะมันมีปัญหา ผมต้องใช้ไมค์สาย นะครับแมงกาบี้มีไมค์สายอยู่ก็เลยได้ใช้ไมค์สายให้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ยังดีที่เรายังมีไมค์นะครับ ถ้าเราใช้ไมค์จากโทรศัพท์อ่ะมันอาจจะได้ยินไม่ชัดเจนนะครับ อันนี้โอเคแล้วนะครับ ผมได้มีไมค์ที่จะใช้ในการพูด นะครับ FC ก็จะได้ยินเสียงชัดเจนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ